โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพูดเรื่องวิตามินนะครับ วิตามินซีตัวนี้ครับ Blackmore นะครับ นี่ Blackmores Bio C เนี่ย ไอ Bio ตัวเนี้ยนะครับ คือ the best นะครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ ผมไปซื้อมากินนะครับ เอ้ย ผมไม่ได้ซื้อ แฟนผมซื้อมาให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นก่อนนะครับ โอเค ก็คือผมจะรีวิวว่าผมมากินมาแล้วนะครับ กระปุกหนึ่งเนี่ยกินมากระปุกหนึ่งเขย่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเห็นปะ กินมากระปุกหนึ่งแล้วสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปคืออะไรประมาณนี้ก็จะมาเมาส์มอยให้ฟังนะครับ เดี๋ยวมาดูไอ้พวกประโยชน์ของมันเนี่ยไอ้ที่หน้ากล่องนะ หน้ากระปุกเนี่ยมันบอกว่า เสริมไบโอฟลาโวนอยด์จากธรรมชาติอ่านผิดขออภัยนะครับ ลดความรุนแรงระยะเวลาในการเป็นหวัดนะครับ ต่อต้านอนุมูลอิสระ สร้างเนื้อเยื่อ collagen นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะประโยชน์นะครับ ไป search ดูใน Google เลยนะครับ โอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับเราไม่ลงลึกนะครับ เดี๋ยวเราพูดไปผิดหรือโดนด่านะครับ โอเค มาพูดเรื่องที่ผมกินแล้วอาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์หนึ่งกระปุกหนึ่งนะครับ กินกระปุกหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ผมกินตอนท้องว่างนะครับ แฟนบอกให้กินตอนท้องว่างนะครับ แล้วก็คือกินเมื่อตอนเช้าเราตื่นมาก็กินนะครับ ทีนี้รู้สึกว่า ไม่ได้กินทุกวันนะ กินวันเว้นวันด้วย พอดีลืมนะครับ แล้วส่วนที่มันเห็นผลเนี่ยก็คือผมเนี่ยเป็นคนนอนดึกนะครับ ดูบอล เป็นสายดูบอลครับ ดูบอลนอนดึกตีหนึ่งตีสองเนี่ย แล้ว กินแล้ว มันฟื้นนะครับ มันสดชื่นนะครับ บางทีผมก็กินก่อนนอนนะ บางทีผมก็กินตอนเช้า มันแล้วแต่อารมณ์ผมนะครับ ผมแม่ง อารมณ์ไม่แน่นอนนะครับ มั่วๆซั่วๆไปนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า มันสดชื่นนะครับ มัน fresh อะแต่มันไม่ได้ fresh บ้าขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆมันต้องซุดไง แต่ว่ามันสดชื่นนะครับ แล้วก็เรื่องของผิวนะครับอันเนี้ยหลายคนเห็นรีวิวกันนะครับว่าผิวมันดีขึ้นนะครับดูของผมเนี่ยผมเป็นสิวเห็นป่ะ ก็เป็นรอยเนี่ย ก็เป็นรอยอยู่แล้วเนี่ย เพราะว่าอีกกล้องตัวเนี้ยมันเป็น panoramic ครับ ซึ่ง ไอโหมดหน้าใสของมันไม่มีครับ คือหน้าคุณเหียกยังไงคุณก็เหียกอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเพียงแค่มันมีไฟห้องช่วย ไม่งั้นมันแย่กว่านี้อีกนะครับ เนี่ย ซึ่งมันก็จางลงนะครับ เนี่ยจางลงเห็นป่ะ เห็นรอยหลุมสิวป่ะครับ อันนี้เรียวๆเลยไม่ได้โม้เลยเนี่ย เห็นป่ะ หลุมครับ หลุมครับ มันก็แค่ มันก็จางลงครับ แต่ว่า หายไหมก็คงไม่หายแล้วครับ มันจางลงประมาณนั้นครับ เนี่ย มันจางลงครับ แล้วหน้ามันก็กระจ่าง อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่แต่บ้านหรือเปล่าครับ ช่วงนี้โควิดนะครับ ไม่รู้ว่ามันดีอ่ะ ผมว่ามันกินแล้วมันก็ดีครับ แล้วก็ป้องกันหวัด ช่วงนี้โควิดก็ต้องดูแลสุขภาพไง ใคร อยากซื้อก็ไปซื้อเอานะครับเนี่ย ผมกินไปแล้วกระปุกหนึ่ง เดี๋ยวดูอีกกระปุกหนึ่งนะครับ ถ้าหมดแล้วเดี๋ยวมารีวิวใหม่ ช่วงนี้คอนเทนต์ที่ช่องไม่ค่อยมีอะไรเลยครับ มีแต่ซื้อของมารีวิวนะครับ เพราะว่าอยู่แต่บ้านนะครับ โอเค ไปลองซื้อกันเอาเองนะครับ ถ้าใครอยากซื้อแบบรูดบัตรก็ Lazada ไป ง่ายดี ผมแม่ง รูดบัตรแม่งก็จบเลยครับ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็ถ้าใครจะซื้อลิงก์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เอาไม่โฟกัสซะด้วย โฟกัสยัง โฟกัสสิ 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 โฟกัส